ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ใช้คำว่าทัศน์ในการสุดดมด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม EDog เช่นเคย กับเกม Infestation Sea นั่นเอง อ่ะวันนี้อยู่กับ คอนเทนต์เดิมๆก็คือ ดักฟาร์ม คนฟาร์มบอสบาวเดอร์ เมืองน้ำในตำนานที่อิ่มตลอดกาลนั่นเอง อ่า ไม่ไม่ดักที่นี่ไม่รู้จะไปดักที่ไหนละ โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย Let's go นานจังเลยอ่ะ เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
มันคุมกูอย่างเดียวเลยอะหลัง
เฮ้ย เหี้ยกูมาแล้ววะ บอสหอมๆอยู่นี่ Come on boy
ๆได้อยู่คนละแบบ นั่นไงแตก
มา วิ่งมา
มา
อ่าโดนบอสตบหนึ่งสเต็ปทำให้ลน และไม่ได้ดู ว่ากูอยู่นี่ มึงจะเสร็จกูร้อยเปอร์เซ็นต์บอกให้ โดนไปหนึ่งหมัด อ่า ไม่รีบไม่ร้อน บอสตายแล้วก็ยิงแล้วกัน โอเค ชิมของหน่อยสิ อู้สกา เอ็กซีซิมิ ปิดกระเป๋าก็เลย
มาแล้วมันมาแล้ว
เก็บให้หมดอย่าให้เหลือ
บ๊อบไปแล้ว
ของเมื่อกี้ได้ตังค์ โอเค เฮ้ยสกาสองกระบอก เย็ดลูก แม็กวีเอส เอามาทำไม โอเค สองกระบอก ดิด
ฟัง ฟังมันก็รู้อยู่ส่วนหนึ่งไงพี่แต่ว่ามันไม่ไม่ได้อรรถรสเท่าการดูเองอะคือว่า
เฮ้ย รถมา
ก็รู้อยู่ว่ามันเป็นอย่างงี้
ว่ากู กูชอบดูแบบเซอร์ไพรส์มากกว่า ดูดีกว่าที่จะไปแบบรู้ข่าวมาแล้วก็ไปดู อย่างเข้าใจไหมบางบางบางการ์ตูนมันแบบว่า
เฮ้ยมันเอารถมา
มันไม่เปิดเผยอะแล้วไปดูแล้วมันเปิดแล้วมัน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 มาเปิดเผยแต่แบบตอนที่เราดูเองแล้วมันเซอร์ไพรส์ไง ว่าเฮียจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
อลังการเนี่ยเหรอ
เออ
เอาไงกับมันดีวะ
ไม่รู้ดิผมไม่ค่อยซีเรียส
อืม ต้องวิ่งอ้อมว่ะ โอเค วิ่งอ้อมเลยแล้วกัน มันทำอะไรมันนะ โอเคไม่สนใจกูวิ่งละ หวังว่านายจะมีของดีๆให้เรานะ อ่ะเหี้ยติด โอ้โหมึงฟาร์มประหยัดจังวะ เอาลูกซองฟาร์มโพส จะมีของป่าวะ มันน่าจะเอาของไปเก็บรถแล้วอะ แล้วเอาของไก่ๆมาชัวร์เลย นอนยิงสบายใจ โอเคบอสตาย โอเค ชิมของหน่อยสิลายที่สอง ของเรา มีอะไรเปล่าวะ โอเคบอสตายได้เงิน อืมกระเป๋ามิลิเทอรี่ ไม่มีอะไรนี่ว่า มันไม่ได้ของค้าอ่ะ โอ้ เสียเวลา ไม่มีอะไรเลย โอ้เสียเวลากู เฮ้ยได้ระเบิดมาสิบสามอัน ได้อยู่ขับรถกลับเซฟ เก็บของดีกว่า เฮ้ยมีคนฟาร์มบอส ไปละ อย่าเพิ่งตายนะบอส ใส่ของแต่งก่อน เพื่อความนิ่งในการยิง มันเอาปืนอะไรมาฟาร์มเยอะแยะวะ อย่าเพิ่งตายบอสอย่าเพิ่งตาย แข็งไว้เพื่อน เสียงเงียบไปแล้วอะ ยังอยู่ปะวะ โอ้ยชิต มันเห็นเหรอ ไม่เห็นมั้ง เห็นได้ไงอะ โอ้ยเชี่ย สู้ไอ้นี่มันสู้ เชี่ยละ มุมเฮ้ยมันลงไปละ ตาย ชิมของหน่อยสิ โอ้ไอตัวนี้เอาใจสั่นไว้สัตว์ <laughs> โอ้ย เหี้ย โอ้มีสการเดียว เมื่อกี้ถ้าตายผมไม่คุ้มมั้ยเนี่ย ไม่หกสิบ โอเค ไม่ค่อยมีอะไรเลยตัวนี้โอ้โห เก็บยาก็ได้วะกู ไปดิด ของเต็ม เหยียกตัวเรามาแล้ว บอสทำหอมอยู่นี่จ้ะ Come on man ตัวนี้จะอิ่มไหมเนาะ ตีมือใหญ่เลยวะ ทำไรอ่ะ ทำอะไรมันวะ โอ้โหผู้เล่นใหม่บอลเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟพรีเมียมนะ มึงก็วิ่งไปสิ วิ่งไปที่จุดบอสอะลูกพี่ อ่ะโดนหมดละ เดจาวูเลยภาพซ้ำ ภาพซ้ำๆอ่า เฮ้ย ไอตัวนี้มันโดนเราไปแล้วนี่ว่า ไม่หลับไม่จำ อืม มึงนี่โชคดีนะหนึ่งวันโดนสองรอบเนี่ย โดนกูทั้งสองรอบเนี่ยมึงนี่โชคดีนะ โอเคบอสตาย ไอ้เหี้ย ลืมตั้ง มาโค เหี้ยละ โอเค แต่มึงก็ตายเหมือนเดิม อ๋อ ไม่มีอะไรเลย เอายาคาไปด้วยกัน เฮ้ยแต่มีแม็ก พี เค เอ็ม ฟาร์มบอลได้เลยจ้า ดูหน่อยสิ โอ้ได้เงิน โอ้โหได้สองแม็ก เฮียมันเนี่ยมันไม่คุ้มวะ โอเคเด็ด โอเคก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปดักฟาร์มบาวเดอร์ เมืองดีเมืองเดิมแต่ไม่อิ่มเหมือนเดิม <laughs> พวกนี้มันเริ่มโลแล้วมันเริ่มเอา ตู้มาวางกันแล้ว โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนแล้วกันว่า ฟาร์มบาวเดอร์ยังไงให้ไม่โดนดักฟาร์มอ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เลย ถ้าคลิปนี้ถึงสัก หนึ่งพัน วิวเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีให้ ถ้าไม่ถึงก็ผมก็ไปทำคลิปอื่นละ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย